สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพามาที่วัดโบสถ์ของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ วันนี้นะคะมีงานมหกรรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกค่ะ ของเขตสุขภาพที่ 3 นะคะ จัดขึ้นโดย สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ วันนี้จะพามาชมอาหารอร่อยๆนะคะ ของทางอุทัยธานีและ ทำยาดมนะคะ จากเปลือกสมุนไพรส้มซ่าค่ะ ก็จะเชิญผู้ที่ มีความรู้นะคะทางด้านการทำยาดมนะคะ แล้วก็ทำ workshop ให้กับผู้ที่มาในงานได้ทดลองทำกันด้วยค่ะ ก่อนจะไปทำยาดมนะคะ เดี๋ยวเราไปหาของทานเล่นกันก่อนเลยค่ะ
ค่ายังคะของเรา
ค่ะ
สะสมสติ๊กเกอร์ท่านเดินมาก็ท่านเดินไปแต่ละ
อันนี้เป็นปลาอะไรคะ
อันนี้เป็นปลาสร้อยลูกปลาแม่น้ำตัวเล็กๆ
อันนี้คือปลา
อันนี้ปลาจีน
ปลาจีนไม่ค่อยมีก้างเท่าไหร่เนาะ
มานะคะที่รถเก๋งก็ได้ค่ะ
ได้ปลาส้มมาแล้วนะคะ ปลาจีน
เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะหามะขวิดเคยได้ยินไหมคะมะขวิด หายากนะคะแต่ยังลูกน้ำสแกกันของเรานะคะตลาดลำสแกลงมะขวิด
น้ำเนี่ย คืออันนี้ลูกชิ้นอะไรคะ
ปลาค่ะคุณ
และอันนี้คะ
ปลาเหมือนกันจ้ะแต่รสชาติเดียวกันเลยแต่หน้าตาไม่เหมือนกัน
อ๋อ สาม แล้วก็ สี่ นี่หมูเนาะ ห้าไม้ เผ็ดมาก อ๋อ
จ้าผักหยิบได้เลยค่ะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะพี่ดูไว้
สวัสดีค่ะมะม่วงแช่อิ่มชิมได้เลยนะคะ เป็นมะม่วงเบาค่ะ ลองชิมดูนะคะ
อย่างนี้ เท่าไหร่คะ
อันนี้ถ้ากล่องใหญ่นี้นะคะ120ถ้ากล่องเล็กอย่างนี้100เดียวค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอบแห้งลองชิมอบแห้งนะคะนี่อบแห้งค่ะ น้ำหนักจะหายไปเยอะค่ะ
อบแห้งเท่าไหร่คะ
อบแห้ง150ค่ะ
อันนี้กล้วยอบ
120ค่ะเป็นกล้วยที่เราไม่ใช้น้ำผึ้งน้ำตาลเลยนะคะอบพอทานแล้วก็ใส่ ธัญพืชค่ะ อร่อยค่ะทานกาแฟตอนเช้าดีนะคะ
เอามะม่วง100อันนี้ อันเดียว
100เนาะแล้วก็
อย่างเดียว
ที่โรงพยาบาลค่ะ พบได้ยังยาดมสมุนไพรใช่ไหมคะ ถ้ายังงงมั่วไปเลยหมอช่วยหาแล้วก็ช่วยเลือกมา มาที่
สับปะรดโซดาไหมครับ
ใช่
สับปะรดโซดาแก้วหนึ่ง
เขาใช้วิธี
อันนี้ผสมอะไรนะคะ
อันนี้เป็นบัวฮาวายครับ
เอาบัวฮาวาย
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
เอาเนี้ยค่ะซันเซ็ตนะคะค่ะ
แล้วก็ใช้ต่อ ก็ เป็นวิธีการที่ค่อนข้างเร็วนะคะ ที่จะได้ถึง วันนี้แจกอีก5ท่านเท่านั้นค่ะอีก5ท่านอีก4ท่านเท่านั้นค่ะเราจะเริ่มนะคะอีก4ท่านค่ะท่านที่มานั่งก็คงยังไม่ได้รับของแจกยาดมที่ราคาค่อนข้างสูง ท่านไปหาซื้อเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยแล้วก็ไม่ได้ครบถ้วนแต่วันนี้ค่ะท่านจะได้ เรียนรู้แล้วก็ได้ ไม่สะอาดแล้วนะคะเดี๋ยวจะรอช้อน
นี่นะคะเมนูต่อไปนะคะเราก็จะสั่ง ข้าวยำแหนมทอดค่ะเผ็ดกลางใส่ขิงน้อยๆ
สามท่านเท่านั้นค่ะเดินมาแล้วนะคะขอบพระคุณนะคะ สามท่านสามท่านจากวิสาหกิจชุมชนอันนี้จากไทยรัฐใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่เป็นไรเชิญนะคะเชิญค่ะเราจะมาดูกันเขาเรียกยาดมสมุนไพรหาได้ยากนะคะอยู่ๆเราจะเดินเข้าโรงพยาบาลเดินไปโรงพยาบาลฟังดีไหมคะ
กล่องเท่าไหร่คะ
อ๋อทำแข่งกับใครเราไม่แข่งกับใครวันนี้เราจะมาสาธิตให้กับทุกท่านได้เห็นเลยนะคะเราทำกันนะคะ ค่ะเหลืออีกสองสามท่านใช่ไหมคะ ทำไมไม่มาวัยรุ่น เชิญค่ะเชิญนะคะณตอนนี้ค่ะว่า พี่ๆที่นั่งอยู่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะชมการสาธิตนะคะยาดมสมุนไพรค่ะ คุณหมอจากโรงพยาบาล สว่างอารมณ์พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมขอเสียงปรบมือต้อนรับหมอจากโรงพยาบาลสว่างอารมณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลสว่างอารมณ์นะคะวันนี้เราก็จะมา workshop นะคะ ทำยาดมนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำยาดมกัน
เมนูต่อไปนั่นก็คือยำส้มโอกระทงทองค่ะ
ซาของคุณลุงคุณป้านะคะ มาเพื่อมาทำยาดมให้กับทุกท่าน ทำเป็นตัวอย่างพร้อมกันก็อยากจะให้ทุกท่านแบ่ง workshop เป็น สองกลุ่มนะคะ แบ่งเพื่อที่จะทุกคน
ก็เวลาไปทานก็คลุกรวมๆกันใช่ไหมคะ
วันนี้
อ๋อ
ไปจะเป็นทรง สีออกเหลืองไข่นะคะ สามารถพกไปได้ทุกที่นะคะ สามารถพกพาสะดวกแล้วเราก็จะมีสติกเกอร์ติดให้
ก็คล้ายๆเมี่ยงใช่ไหมคะ
นะคะยาสมุนไพรส้มซ่า มีปลาแรด
แต่ว่ามันจะรสชาติกินไม่เหมือนกัน
เรานะคะ
เพราะว่ามีน้ำพริกเผา รสชาติ
ค่ะ
ขอตัวแทนเริ่ม workshop กันเลยค่ะ เดี๋ยว
มันจะได้ความกรอบแล้วก็ความเค็ม
จับคู่มาก็ได้ค่ะ
เอามะม่วงมาเก็บ
ขายไงคะ
30 บาทจ้า
เอาหนึ่งกล่อง
ได้ค่ะ ข้าวโป่งสักไม้ไหมคะ
ข้าวโป่งค่ะ
10 บาทจ้า
อ๋อข้าวโป่งเอาค่ะ
กี่ไม้ดีจ๊ะ
สามไม้
ได้ค่ะ นี่มันปิดไว้กันลม
อะไรทำได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแห้งไหมคะ เดี๋ยวแช่แห้งไหมคะ อีกชิ้นหนึ่ง 10 11 12
ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำ workshop ยาดมกันเลยค่ะ ยาดมสมุนไพรเปลือกส้มซ่าค่ะ
แต่ถ้าเขาอยู่เดี่ยวๆเขาจะเป็นเกล็ดนะคะ ฉะนั้นวันนี้เวลาเราจะทำหมอจะให้เอาพิมเสนการบูรและเมนทอนตามสัดส่วนที่ให้ไปนะคะ ใส่ลงไปในบีกเกอร์แล้วก็คนจนกว่าจะละลาย นะคะ ส่วนตัวสมุนไพรเนี่ย แยกมาให้แล้วนะคะ ตามสัดส่วนที่กำหนดเอาทั้ง 3 ตัวเนี่ยถ้าตัวไหนที่เขาอยากจัดก็สามารถใช้ครกลองตำดูให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในกระมังพอได้สมุนไพรที่เป็นตัวน้ำมันหอมระเหยแล้วนะคะ ก็เทจากน้ำมันหอมระเหยส่งในกระมังแล้วก็คนให้เข้ากัน คนจนสมุนไพรเข้ากันแล้วพักไว้สักแป๊บนึง นี้ห่อด้วยผ้าก๊อซแล้วก็ยัดในขวดยาแล้วติดฉลาก ยากไหมคะจบแค่นี้เองนะคะของไทยก็เหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลยสมุนไพรทั่วไปที่ขายเหมือนกัน เขาบอกอย่างนี้เนาะถ้าลดบางรสอย่างเช่นเราใช้เลยนะยาหอมทับทิม สมมติยาทับทิม ยาหอมทับทิมเราใช้ทำอะไรเราใช้ในเรื่องของการแก้ลมถูกไหมปกติในเมื่อเราแก้ลมลมอยู่แค่นี้ เราใส่น้ำปาก ขึ้นได้เลยแต่ตัวเนี้ยของเขาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะอยู่ในท้องฉะนั้นถ้าเราใส่ทางปากมันยังไม่ลงท้องฉะนั้นมันขับลมในท้องไม่ได้ ในรสยาของยาหอมมันจะมีรสต่างกันและสีของมันก็จะต่างกันด้วยนะคะเราสามารถเปลี่ยนไปได้ตามที่เราต้องการนะคะแต่เนี่ยเราต้องการที่ข้างบนด้วยแล้วก็ที่ข้างล่าง
คุณหมอนะคะหมอนวด หมอแผนไทยนะคะจากโรงพยาบาลสว่างอารมณ์นะคะกำลังสาธิตนะคะตอนนี้ก็มีการกำลังตำอยู่นะคะตำส่วนผสมนะคะของยาดมสมุนไพรค่ะ ท่านใดที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ค่ะท่านก็จะได้รับยาดมสมุนไพรกลับไปนะคะค่ะ โอ้เสียงตำ มาตำน้ำพริก เขาบอกครกเล็กค่ะแต่คนตำใหญ่ นะคะโอ้โห workshop วันนี้ดีมากๆเลยนะคะเพิ่งเห็นนะคะว่าวิธีการยาที่ รวมทั้งหมดนะคะ5จังหวัดของเรานะคะแต่ ค่ะทุกท่านจะเห็นว่าเอ๊ะเขามารุมอะไรกันนะคะก็เป็นการสาธิตค่ะ
ยาหอม นะลม
สาธิตการทำยาดมสมุนไพรนะคะ
ยาหอมห้าเจดีย์ อบเชย อันนี้อะไรคะเนี่ยมะกรูด
ตอนนี้กำลังตำนะคะโอ้ไม่ใช่ตำน้ำพริกนะคะแต่เป็นการตำอะไรคะอบเชยใช่ไหมคะ
อ๋อส้มซ่า ตากแห้งเหรอคะ
อบเชยการพูส้มซ่านะคะเปลือกส้มซ่าของ
แล้วก็
จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
อะไรเนี่ย
ระหว่างกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองนะคะใครตำเสร็จก่อนนะคะ ก็จะได้รับสมุนไพรส้มซ่านะคะค่ะ
อ๋อใช้ยูคาลิปตัสใส่ลงไป
ก็จะมีใส่น้ำมันมีเมนทอนพิมเสนการบูนนะคะแล้วแต่ว่าทางน้ำ แล้วก็จะมี น้ำมันยูคาลิปตัสด้วย แล้วแต่ว่าท่านจะใส่ กลิ่นอะไรเข้าไป
อ๋อนานจังเลยนะ
มาเชียร์กันค่ะให้เวลาเท่าไหร่คะ
เอ้ยเขาให้เวลาด้วยนะเร็ว
เชียร์ค่ะเชียร์แต่ละกลุ่มนะคะโอ้กลุ่มนี้เกือบเสร็จแล้วนะคะโอ้โห
ๆฝั่งนู้นเขาตำได้ครึ่งนึง
แล้วนะคะเพราะว่า โอ้โห อันนี้แผนกคนนะคะแผนกคนให้ น้ำ และมีการควบคุมโดย
อ๋อ
กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกิจกรรมมาช่วยดูในเรื่องของมาตร
ไม่และไอ้อย่างเงี้ยยืดยืด
แผนไทย 5 จังหวัดนะคะ รวมทั้งชัยนาทนะคะชัยนาท เย้โอ้โหนะคะ ตอนนี้กำลังผลิตยาดมสมุนไพรนะคะ รวมการแพทย์แผนไทยและยาดมสมุนไพรส้มซ่านะคะ
สาเหตุที่มันยังเหลือเมนทอลจะมากกว่าเมนทอลเป็นตัวทำลายของสมุนไพรขวดแบบนี้แล้วแต่ว่าเราจะใช้ขวดแบบไหนก็ได้นะคะ
อ๋อที่ใช้ขวดสีเหลืองนี่ก็คือสะดวกกับการพกพานะคะ เวลา
ลองชิมดูก็ได้นะคะใครอยากลองชิมเคยทาน 5 CD ไหมคะ
ชิมได้ใช่ไหมคะ
ชิมได้ค่ะชิมได้นะคะ
ใช่นะคะ ผิวมะกรูดนี่ก็ชิมได้นะคะ แก้อาการใจสั่นตอนนี้ใจสั่นตาลายก็
ทีนี้ค่ะ
ห่อด้วยผ้าก๊อซที่สะอาดนะคะ
พี่ใส่กุ้งหรือใส่ปลาหมึกไหมคะ
เชื้อแล้วนะคะทุกท่านคะ
เอาผักโรยไหมคะ
อันนี้หมอ สนใจ
ผักโรยไหมคะ
ชอบหอมนะคะ
สมุนไพรมากกว่านี้ก็ได้นะคะ
นี่น่าไม่ต้องละเอียดมากนะคะท่านเพราะว่าถ้าตำละเอียดมาก
แต่เป็นสูตรเท่ากัน
จะมีกลิ่นผงเวลาเรา
ปริมาณเนี่ย1 ขีด